วันนี้ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Supermarket Simulator กันอีกเช่นเคยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Shop ครับผม ทุกคนอาจสงสัยว่าผมเปลี่ยนชื่อได้ยังไงก็คือ part ที่ 3 ที่ผมอัดไปนะครับไมค์ช็อตฮะกลายเป็นไมค์ที่ broken กันเลยทีเดียวนะครับผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆกันแล้วกันนะครับสำหรับ part ที่ 3 ที่ผมอัดไว้นะซึ่งไม่ได้ไปตัดนะครับซึ่งจะเอามาตัดใน EP นี้แล้วกันนะ EP ที่ 3 ก็คือเราทำงานใช้หนี้เสร็จแล้ว เราสามารถซื้อของอะไรต่างๆ ได้เยอะมากมายอ่ะเดี๋ยวผมลองพาเข้าไปดูเลยแล้วกันนะครับนี่เราเปลี่ยนชื่อร้านตรงนี้นะ แล้วก็มีซื้อพวกของมาขายใหม่ๆนะครับอย่างเช่นกาแฟนะครับชามีกระป๋องน้ำกระทิงแดงนะมีน้ำจุยส์น้ำนั่นชูชูนั่นนี่นะครับเป็นสินค้าใหม่ที่ผมนำเข้ามาขายนะครับแล้วก็จะมีพวกนมพวกอะไรเนี่ยผมก็แช่ได้แล้วตั้งแต่ EP ที่2นะฮะแต่ว่าเรื่องร้านเรื่องอะไรเนี่ยขนาดยังเท่าเดิมอยู่นะครับแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะฮะก็คือเรา ใช้หนี้หมดแล้วทุกคนวู้ฮู้นี่ไงเหลือ57ดอลลาร์สุดท้าย ใช้เลยเย้ อะฟลิปโลผมไม่มีหนี้การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐโอเคตอนนี้8โมงนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งของมาลงกันอีกนะตอนนี้เราไม่มีพาสต้าสั่งพาสต้าแล้วก็ พาสต้าแล้วก็โอเคมีพาสต้ามีไอ้นี่กล่องน้ำเงินน้ำเงินโอเคแล้วก็มี แป้งนะครับแป้งสีแดงๆโอเคพาสต้ากล่องน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็แป้งสีแดงพาสต้านะครับกล่องสีแดงๆแล้วก็กล่องสีน้ำเงินน้ำเงิน กล่องสีขาวมาด้วย นะมีอะไรอีกทีนี้ตอนนี้เงินเราแบบ full option เลยนะ780ดอลลาร์เอ้ยเดี๋ยว อย่าพึ่งเราต้องจ่ายค่าเช่านะครับอย่างเช่น ค่านี่ไงบิลนี่ไงค่าน้ำค่าไฟนะครับเราต้องจ่ายนี่เราจะได้รู้นะโอเคต่อไปชั้นนี้มีอะไรอีกหรือเปล่า ไม่น่าจะมีแค่พาสต้านะครับแล้วก็ผงชานะเอ้ยกาแฟเราต้องใช้กาแฟนะขอกาแฟหน่อยครับ โอเคแล้วก็สั่งมาครับผมคือผมรู้ trick แล้วเราต้องสั่งตั้งแต่ตอนเช้าตอนนี้ไว้ทุกคน ตอนที่ยังไม่เปิดร้านนาฬิกามันจะยังไม่เดินนะครับจนกว่าเราจะเปิดร้านเพราะฉะนั้นเราต้องจัดร้านให้มันเสร็จตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะนี่เอาข้าวไปนะครับเฮ้ยดูเหมือนว่าถนนหน้าบ้านผมจะใหญ่ขึ้นด้วยนะดูดิทุกคน เฮ้ย part แรกมันดูแคบๆใช่ปะแต่ part นี้มันดูใหญ่ขึ้น4เลนเลยแสดงว่า location ของเราเปลี่ยนนะฮะเฮ้ยเปลี่ยนมาอยู่ในเมืองมากขึ้นใช่ไหมคุณผู้ชายคุณผู้ชายทำงานในเมืองใช่ไหม ไม่คุยกับกูเช่นเคยนี่ครับพาสต้าวางไว้นี่นะครับ3ดอลลาร์ใช่ไหม อย่าลืมเช็คราคาสินค้าด้วยนะครับเพราะว่าบางวันเนี่ยราคาสินค้ามันอาจจะขึ้นก็ได้นะขึ้นราคาไปเลยจากของชิ้นละ5ดอลลาร์ได้500ดอลลาร์ <laughs> มึงขายใครวะโอเคเดี๋ยวดูราคากันก่อนเดี๋ยวขอเช็คราคาสักแป๊บหนึ่ง โอเคครับเช็คราคาสินค้าแล้วเราต้องการไข่เพิ่มนะฮะเดี๋ยวเราเอาไข่มาดีกว่า ไหนดูซิมีไข่หรือเปล่าจ๊ะนี่ไงมีไข่ครับผมแล้วก็เอาน้ำมาด้วยนะ แบบแซ่บๆเลยนะฮะแล้วทำไมผมต้องกดออกตลอดเลยวะนี่ครับเงินเราเยอะอยู่แล้วเราสั่งของมาเยอะๆเลยเพื่อเราจะได้แบบเลื่อนขั้นเร็วๆนะฮะ นี่เอาน้ำใส่ชั้นล่างชั้นบนโอเคได้เวลาเปิดร้านครับผมเจอครับเลขเข้ามาเลขเข้ามาวันนี้สินค้าใหม่ๆของเราเนี่ยครับ มาถึงที่แล้วรอให้ทุกท่านได้ชื่นชมกันนะครับแล้วลูกค้ากูหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ยลูกค้ารีบมากลูกค้ารีบมากคนนี้ลูกค้าร้านเราแน่นอนชัวร์ผมเห็นโดดมาจากดาดฟ้าเมื่อกี้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Shop ครับผมมาครับมาผู้หญิงซื้ออะไรครับโอ้น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอก12 ดอลลาร์ขอบคุณครับ ผู้ดูชายคนนั้นเอาพาสต้าดิไปทำอาหารให้เมียแน่เลย โอ้โห หยิบนัวหยิบนัว ผมน่าจะตั้งราคาสินค้าไปแล้วใช่ไหมโอเคตั้งไว้แล้วตั้งไว้แล้วเอ๊ะทำไมทรงผมดูแปลกๆแฮะเดี๋ยวผมขอเสริมหล่อก่อนนะครับคุณลูกค้า โอ้ยหล่อหล่อหล่อโอ้ยอุ้ยหล่อแล้วอุ้ยแค่นี้ก็หล่อแล้วเอาเฮ้ยอะไรวะคนกำลังเสริมหล่ออยู่โด มาครับคุณลูกค้าผมล้อเล่นเฉยๆครับ คน2 ดอลลาร์ จัดไปครับผมอุ้ยซื้อของเยอะขึ้นโอ้ my god เข้ามาในเมืองแล้วคนซื้อของเยอะขึ้นครับ เอ้ยแล้วทำไมมันมีอะไรรูปอะไรขึ้นมานะครับ แปลกๆแฮะ1 2 3 4อ่ะเชิญครับกดตัว P ใช่ไหม คืออะไรอ่ะ Pay offer อ๋อราคาโปรโมชั่นเหรอ97 ดอลลาร์ได้24 ขวด ก็คือได้2โหลคืออะไรครับเรา ลองไหมโอ้มีคนมาเหมาเหรอโอเคผมกดไปแล้วผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร คืออะไรวะใครจะมาเหมากู หรือใครจะมาทำอะไร อ๋อ part ที่แล้วผมก็ได้จ้างลูกจ้างมานะครับแต่ว่าลูกจ้างมันจ้างเป็นรายวันนะมันโคตรแพงเลยผมก็เลยไม่จ้างนะฮะเป็นจ้างป้าแก่ๆคนหนึ่ง <laughs> ใจเย็นอ้ายใจเย็น ใจเย็นๆสิ อ๋อโอ้ย มีคนหน้าตาใหม่ๆมาด้วยฮะ ตอนที่ผมเล่นอยู่นี้นะครับเป็นการอัปเดตนะฮะมันมีให้อัปเดตด้วยนะก็เลยอัปเดตไป อาจจะอัปเดตอะไรสักอย่างเข้ามานะครับ เขาต้องการ oil <laughs> ดีๆอีกแล้วมึงอะโอเค เอ้ยดูเหมือนว่า oil น่าจะหมดนะครับ1 2 3 4โอเคเดี๋ยวผมจะสั่ง oil มาเพิ่มนะ นั่นไง only oil จัดไปไอ้น้องสวัสดีครับ เว้ยเจ้าของธุรกิจทำไมซื้อแค่เนี้ยทำไมไม่ซื้อเยอะๆซื้อให้ฝากลูกฝากหลานอะไรเงี้ย คุณผู้หญิงครับซื้ออะไรบ้างโอ้ซื้อกาแฟซื้อแต่อะไรที่มันไม่เข้ากันเลย เชิญครับเอ้ยตอนนี้เราเกือบเท่าทุนแล้วนะโอ้ป้าคนนี้ทำไมน่ากลัวจังวะ ป้าทามอยเจอไรเซอร์หน่อยนะป้านะ ไปครับเชิญครับ โอ้สาวสวยสาวสวยโอเคโอเคเชิญครับยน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  รอแป๊บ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 รอมาแล้ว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 โอเค ใจเย็นนะจ๊ะน้องสาวเชิญครับเฮ้ยเราทำงานได้คล่องขึ้นว่ะ ตอนนี้ออยเราหมดครับออยเราหมด ออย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  ออยตัวนี้เราหมดโอเคผมสั่งก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงเอากูจะออกเกมซะละเชิญครับ ใช้บัตรเครดิตแน่นอนคนนี้ อ้าวใช้เงินสดหรอกเหรอโอ้โห68 ดอลลาร์ oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมาแลกตังค์ใช่ไหมชีตไม่มีโอเคเดี๋ยวรอชีต เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดของก่อน พาสต้าพาสต้าพาสต้าโอเคพาสต้าพาสต้า ออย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 ตรงนี้ครับออยตรงนี้ออยตรงนี้ เอาซื้อออยก็เอาเลยโอ้ยหวายแป๊บนึงเดี๋ยวชีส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 อยู่ตรงไหนเอาชีสตรงนี้อ่ะชีส ชีสเดี๋ยวขอวางกล่องไว้ตรงนี้ก่อน วางไปเลยมานี่มา สวัสดีครับคุณผู้หญิง โอเคของร้านเราดูน้อยไปนิดนึงนะครับแต่เราย้าย location มานี่นะครับวนลิ้นพันกันคืออะไรวะเนี่ยเราย้าย location มานี่ครับเราก็เลยยังไม่ได้เตรียมสต็อกเท่าไหร่นะครับเรายังไม่รู้ว่าคนเยอะขนาดนี้นะไม่ลูกค้าหน้าตามืดๆดูหน้ามืดแปลกๆโอเคเราได้ 1,000 ดอลลาร์แล้วครับ โอเคเราจะปิดร้านแล้วนะครับปิดร้านปิดร้านปิดร้านเพราะร้านเรามันดูสกปรกแล้ว ร้านเราดูโสโครกแล้วตอนนี้ เชิญครับ มาคุณผู้หญิงคุณเป็นคนรองสุดท้ายนะครับที่จะได้จับจ่ายในค่ำคืนนี้ เอาละคุณป้าคนสุดท้ายอยู่ตรงนู้น โอเคซื้อน้ำครับผมพี่แกรวยนะพี่แกรวย ขอบคุณครับที่ใช้บริการ ทำความสะอาดครับผมแง่โอ้โหอะไรนี่ขยะเพียบเลยเช็คกระเจียว ให้ใสสะอาด ให้คนที่เข้าไปใช้บริการเขาได้แบบอันนี้หน่อยนะครับ ใครทำร้านสกปรกวะ อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะ นี่หยิบขยะไปด้วยมีขยะเพิ่มเติมอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ ของที่เราสั่งมาตอนนั้นยังไม่ได้ใช้เลย ไปบนเชลฟ์เลย ทำการเคลียร์ร้านนะครับรอบสุดท้าย นะเราสั่งของไม่ได้แล้วนะครับถ้าเลย9 นาฬิกาไปนะฮะหรือว่าประมาณกี่ทุ่มนะ4 ทุ่มมั้ง3 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ยประมาณนี้เราสั่งของไม่ได้แล้วเหลือแต่จัดของให้เข้าที่นะครับโอเคครบเนาะเราทำความสะอาดอะไรครบเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคครับผมเราไปเลยดูซิว่าวันนี้ได้กำไรเท่าไหร่ อ๋อได้กำไรมา300 ดอลลาร์ยอดขายสุทธิ 1,000 ดอลลาร์โอ้ my god มาวันใหม่ครับผมเอาล่ะมี object ขึ้นมานะครับ เป็น Market Well Market Well คืออะไรอะให้เราอัปเกรดเหรอ ไหนดูซิ โอเคจ่ายบิลก่อนเลยครับอันดับแรกนะฮะมีแคชเชียร์นะครับให้อัพเป็น station 3นะครับ4คูณ4เมตรแล้วอัพเลยไหม750 ดอลลาร์เอาไงดีนะอันนี้อะไรเนี่ย product อ๋อใบลิขสิทธิ์ใบลิขสิทธิ์ที่จะซื้อของในเลเวลต่อไป นะโอเค เราจะซื้ออันนี้แล้วกันนะครับยังพอมี300ดอลลาร์เพื่อเอาไปต่อทุนเราซื้อตรงนี้ไป station ที่3ครับผม อุ้ยดูดิดูร้านเรา ไปตรงนู้นแล้วครับ เอ้ยดีดีดี เราจะวางไอ้นี้ไว้ตรงนี้ ร้านเราใหญ่ขึ้นครับผมได้4คูณ4เมตรโอเค4คูณ4เมตรอ่ะ จัดเรียงร้านให้มันดู อันนี้หน่อยครับผม ดูแปลกใหม่ดูแปลกใหม่ คนมาใช้บริการเขาจะได้แบบอ๋อ หันผิดทาง คนมาใช้บริการเขาจะได้แบบโอ้ว้าวนี่มันร้านใหม่นี่เนาะมีร้านใหม่พี่อีซี่บวมเขามาตั้งแถวนี้เราต้องไปซื้อแล้ว ร้านพี่อีซี่บวมร้านพี่อีซี่บวมมีแต่ของถูกๆไข่ไก่1 ล้านดอลลาร์ <laughs> โอ้มาขายไปสร้างตึกหรือไงวะเฮ้ยตรงนี้ได้ครับ ไอ shelf ผลไม้ซื้อมันทำไมวะเนี่ย ครับเดี๋ยวได้อนาคตเดี๋ยวเราจะซื้อผลไม้มานะโอเค เฮ้ยจัดสินค้าว่ะดีดีดีมีซื้อถังขยะเข้ามาไว้ในบ้านไหม อยากซื้อขยะมาไว้ในบ้านเหลือเกินตอนนี้เราเปลี่ยน location หน่อยครับผมเพื่อให้ร้านเรามันดูแบบว่าแปลกใหม่ขึ้นนะดูร้านเก่าๆมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับดูร้านไม่สบายตานะฮะเปลี่ยนใหม่นะครับใครที่ทำงานอยู่บ้านนะครับหรือว่าเบื่อมุมเดิมๆสามารถเปลี่ยนมุมใหม่นะครับให้กลายเป็นบ้านใหม่นะไม่งั้นก็ซื้อบ้านใหม่ไปเลยเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่คำแนะนำอะไรกันนี่แล้วก็มีน้ำกระทิงแดงกระทิงแดงมาขายด้วย ดีดกันทั้งเมืองอ่ะกูบอกเลย <laughs> มาครับ นี่เราเรียงตรงนี้ไว้นะเป็น แป้งนะครับน่าจะเป็นแป้งที่เขาเอาไปทำเส้นกันนะ แล้วก็กระทิงแดงนะครับ ตรงนี้วางกระทิงแดงลงไป ดีดกันทั้งเมืองแน่นอนเราต้องหาเงินให้ได้ประมาณ550ดอลลาร์เพื่อสั่งสินค้าใหม่มานะครับงั้นสู้ๆเราเตรียมตัวเปิดร้านจัดของชิ้นสุดท้ายแล้วเตรียมตัวเปิดร้านกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเช็คราคาสินค้า เราจะลืมได้ยังไงกันล่ะ เช็คครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเปิดร้านกันดีกว่าสวัสดีครับทุกคนร้านสดๆใหม่ๆเดี๋ยวลูกค้าเข้าแล้วเราเดินชมเมืองสักแป๊บหนึ่งนะโอเคดูเหมือนว่าโอ้โห บ้านเมืองเขาจะแบบกว้างใหญ่มากเลยนะครับหลังจากที่เราขายอยู่ในตรอกมาตั้งนานนะตอนนี้ GG Shop เราได้มาตั้งแถวๆนี้นะครับเฮ้ยดีว่ะ มีถังขยะด้วยหน้าบ้าน เฮ้ยมีใครเข้ามายังไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ เฮ้ยมีแล้วครับ1คน เชิญครับเชิญครับ ขอบคุณครับผม เฮ้ยขนมปังมาทุกคนเขาสแปมขนมปังผม <laughs> เฮ้ยคุณลุง เฮ้ยคุณลุงมาว่ะ เจ๋ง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 เราคิดตังก่อนนะ มาครับเดี๋ยวผมสั่งอันนี้มาเพิ่มเลยแล้วกันนะที่อยู่บนชั้นนะเอาวางบนชั้นได้ผมจะซื้อขนมปังมาเพิ่มแล้วกันอันนึงนะเพื่อความแบบจุยซี่สักหน่อยโอเคปุ๊บปั๊บปั๊บเย้ใครวาง เนาะ ใครมาทิ้งขยะคนเมื่อกี้แน่ลุงคนเมื่อกี้แน่เลยครับผมมาแล้วครับรวดเร็วทันใจว่องไวฉับพลันโอซื้อชีสไปเยอะเลยนะครับผมเอาไปทำอะไรกินครับอย่าให้รู้นะ มาแล้วครับเจ้ โอ้ ซื้อของเยอะขนาดนี้ มีตังค์เยอะเลยสิ เฮ้ยพอย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองโอ้ ไงเจ๊น้องสาวไม่ต้องก้มหน้าเลยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินพี่ซื้อกาแฟไปนี่อูดูขอบตาอย่างดำ <laughs> อย่ากินกาแฟเยอะนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้โหชายคนนี้ซื้อ2เลย กินกาแฟเยอะๆนะครับ <laughs> โรคไตจะได้ทำหา <laughs> ทำไมกูสองมาตรฐานยังวะโอ้ซื้อของเยอะมาก คนนี้ซื้อของเยอะมาก51 ดอลลาร์แป๊บเดียวเราได้300 ดอลลาร์แล้วลุงผักไตลุงผักไต ลุงหันหน้ามาหน่อยลุง นั่นแหละดี ผมจะได้ capture หน่อยผมจะได้ capture หน่อย90 ดอลลาร์ มาแลกตังค์ชัวร์ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไมหมอนี่หน้าแปลกๆวะ หน้าตาแปลกๆแล้วเราเนี่ย ขโมยของเปล่าดีนะครับเกมนี้มันไม่มีขโมยเหมือนในซูเปอร์มาร์เก็ตเถื่อนตอนนั้น กระทิงแดงกระทิงแดงกระทิงแดง กระทิงแดง <laughs> กระทิงแดงไปขวดนึง กระทิงแดงไปขวดนึงโอ้ ยี่ขยะแหวะ ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งทิ้งทิ้ง ซื้อกระทิงแดงไป กูรู้เลยว่ามึงจะเอาไปทำอะไร มองขอบตาก็รู้ว่ากระทิงแดงขวดนั้นจะลงไปอยู่ในกระแสเลือดเชิญครับอายเชิญครับอายทำไมทรงผมผมดูแปลกๆวะทรงผมผมดูหล่อขึ้น อย่าเล่นมุกนี่กับใครนะฟังโอ้ซื้อเยอะอยู่เหมือนกันนะน่าจะแบบคนสุดท้ายละ69 ดอลลาร์69 ดอลลาร์โอ้ my god โอ้โห อะไร ไปชิว พวกแลกตังค์ นี่กูรู้นะโอ้ยยิ่งเปิดไฟนานมันยิ่งเปลืองนี่หว่าโอเค งั้นรีบทำความสะอาดครับ เราสามารถย้ายหลอดไฟได้ปะ เฮ้ยย้ายหลอดไฟได้กูย้ายเลย เฮ้ยย้ายหลอดไฟได้วะทุกคน งั้นเอาหลอดไฟมานี่ โอเคหลอดไฟเอาติดไว้ตรงนี้อีกหนึ่ง นี่เป็นร้านสว่างสว่างแบบนี้หน่อยดิ เมื่อกี้มืดเลย มืดเกิน นี่ติดไว้แบบนี้ สว่างแล้วโอเคผมพร้อมแล้วไปเดี๋ยวดูผลประกอบการวันนี้หน่อยครับวันนี้วันที่17แล้วอุ้ยทำไมติดลบอ่ะทุกคนผมติดลบอ่ะคืออะไรไม่รู้ครับอ๋อผมเอาไปซื้ออันนี้ไงผมเอาไปซื้อ station เพิ่มก็เลยติดลบโอเคผมเข้าใจแล้ว มาครับวันนี้เดี๋ยวเราหาเงินไปซื้อ สุทธิบัตรใหม่นะเพื่อเอามาซื้อสินค้าน่าจะเป็นอันนี้สุดท้ายแล้วล่ะ station สุดท้ายที่เราจะได้ทำแล้วผมว่านะผมจะต้องเป็นนักธุรกิจพันล้านจากการทำซูเปอร์มาร์เก็ตให้ได้น้องๆแบบคอมเมนต์อยู่ในใต้คอมเมนต์คือบอกชอบมากเลยนะทุกคนนะ ชอบการที่แบบพี่อีซี่บวมมาทำ supermarket simulator แบบนี้นะครับถ้าน้องๆชอบพี่ก็ดีใจแล้วแหละรับดีออยไป1ขวดไอ้น้อง <laughs> เฮ้ยรถเฟอร์รารี่สีแดงเอาหายไปแล้วทุกคน ความฝันเราไม่มาให้ดูอีกแล้วเหรออะไรวะ ตอนแรกยังให้ดูแบบเยอะๆอยู่เลยตอนนี้ไม่มีแล้วหรือว่าเมืองนี้เขาไม่ขับเฟอร์รารี่กันหรือว่าแลมโบกินี่วะ ไม่รู้อะเอาพาสตาร์ทมาครับวางไว้ข้างล่างซื้อของได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ coffee เราสั่งมา2เลยเหรอ เยอะจังเปิดร้านยูฮู ครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับ ราคาสินค้าไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะฮะเปลี่ยนแค่คนมาจับจ่ายใช้สอย โอเคมาคิดตังยาวๆทีนี้ เบอร์มาร์เก็ตร้านนี้ถูกใช่ไหมครับมาอุดหนุนกันเนี่ย ไม่ค่ะคือคุณไม่ได้ตั้งราคาไว้ค่ะ ก็คือราคามันถูกว่างั้น ใครๆก็ชอบของถูกของดีกันทั้งนั้นนะครับ และใครมาทิ้งขยะร้านกูอะ แป๊บนึง ขอทิ้งขยะก่อนคนมาทิ้งขยะร้านกูนี่จับได้ คนเยอะแฮะ ปิดร้านต่อหน้าต่อตา แงะร้านปิดแล้ว <laughs> สั่งของไม่ได้ละทีนี้ เราต้องอันนี้แหละ โอ้คุณผู้หญิง64 ดอลลาร์โอ้ขอบคุณครับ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 เอาล่ะดูเหมือนว่า station ของผมมันจะจัดยากขึ้นแล้ว นะ ผมจะ เอาไอ้ชั้นนี้ไปไกลๆเลย เอาชั้นนี้มาวางไว้ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ ส่วนชั้นพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ย้ายมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เอาชั้นอันนี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ผมชอบให้มันอยู่ข้างๆมากกว่า แบบนี้ ยิ่งชิดได้ยิ่งดีครับ การย้ายนี่คงไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง โอเคนี่ชิดแบบนี้ ง่ายกว่าเยอะ นะครับเดี๋ยวเช็คกระจกอีกสักนิดนึง แล้วเราก็ไปกันเลย ดูผลประกอบการวันนี้ครับ ว้าว274 ดอลลาร์รวมทั้งหมด 1,000 กว่าเดี๋ยวผมจะทำการซื้อสิทธิบัตรมาแล้วซื้อสิทธิบัตรในการสั่งสินค้าใหม่ๆนี่ครับนี่นะฮะอยากได้ชั้นผลไม้นี่ไงนี่ไงนี่ไงผลไม้ทุกคนผลไม้750 ดอลลาร์จัดไปครับผมเราได้สิทธิบัตรในการซื้อผลไม้มาแล้วนะเรามีชั้นผลไม้นะครับเราไม่ต้องซื้ออันนี้เพิ่มแต่ดูซิมีผลไม้โอ้มีผลไม้ทุกคน ว้าว ขายก่อนเลยแอปเปิลนะครับ ก็มีแครอทนะครับ แล้วก็มีเลมอน อุ้ย$100เลยเหรอ โอเค เราลองขายสินค้าใหม่ๆบ้าง ว้าว โอ้โห ผลไม้ เดี๋ยวจัดเรียงให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยตั้งราคา สวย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 ไงคุณผู้หญิง ร้านผมมีสินค้ามาใหม่นะครับ ผลไม้ผลไม้ มาเลือกซื้อก็ได้ มาเลือกซื้อก็ได้ ผลไม้ผลไม้ ราคาเขาบอกว่าตั้งที่โอ้ my god 26 ดอลลาร์ โอ้ my god 26เหรอ ตั้งเป็น27เลย โอเค อันนี้เป็นMarketplace 7 ดอลลาร์ อ่ะ ลดให้ละกัน แครอท โอ้นี่23ตั้งเลย23ครับผม โอ้ย230ไม่เอาอะนี่ครับ เฮ้ย สวยงาม เปิดร้าน มาครับสินค้าใหม่ของเราในวันนี้ก็คือ Apple โอเค นี่สินค้าใหม่เราต้องวางไว้นี่ เราต้องเปลี่ยน shelf ไอ้ shelf มันมาตรงนี้ อาจจะไม่สมส่วนเท่าไหร่ แต่ก็ ดูดีใช้ได้ สวยงาม เชิญครับอ้ายเชิญนะครับ โอ้ไม่ได้ครับหมุนหมุนโอเค ตั้งไว้ต่อหน้าเลย เชิญครับคุณผู้หญิง ตอนนี้ผมเหลือ4 ดอลลาร์ผมโคตรจนเลย ขอซื้อของให้ผมแบบรวยเหมือนเดิมได้ปะยังไงวะ แล้ว เฮ้ยมึงรวยขนาดนั้นเลยเฮ้ย เฮ้ย มันซื้อเป็นกิโลเหรอ หรือมันซื้อเป็นอะไรวะ หยิบกันรัวกูเจอคนทิ้งขยะแล้ว กูเจอคนทิ้งขยะแล้ว มึงใช่หมี มึงทิ้งขยะใช่ไหมโลน
Nope.
เราสามารถตีลูกค้าได้ไหมวะ ไม่เอาดีกว่าอ๋อสินค้ามาใหม่เขาก็เลยมาเยอะนี่นะ เชิญครับเชิญครับเชิญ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 กันให้หมดเลยโอ้ my god คนเยอะมากเลยเดี๋ยวผมขอไปเก็บขยะแป๊บหนึ่งดูดิเหมือนมันหยิบแต่มันไม่จ่ายตังค์อ่ะแล้วแอปเปิลผมหมดไปแล้วอ่ะ บั๊กหรือเปล่านี่ฮัลโหล มันติดบั๊กทุกคนมันติดบั๊กโอ้ไม่ร้านกูบั๊ก no คนมันเอาของไปแต่มันไม่มาจ่ายตังค์อ่ะ ทุกคนช่วยด้วยดูมันบั๊กดิ โอ้ไม่ทุกคนร้านผมติดบั๊กไปแล้วขายดีจนติดบั๊ก <laughs> แล้วมันดูอะไรกันนะ ของมันไม่มีแล้วเพื่อน โอ้โหอะไรเนี่ยติดบั๊กได้ไงแล้วเราจะผ่านตรงนี้ไปได้หรือเปล่า หรือว่ามันจะจบแค่นี้ขายดีจนเจ๊งเลย <laughs> ดูมันหยิบทุกคนแต่มันไม่จ่ายตังค์มันโกงกู แล้วไงต่อ แล้วของทั้งหมดของกูล่ะไม่ของของกูกูเจ๊งแล้วกูเจ๊งแน่ๆผมว่าน่าจะไปวันถัดไปได้เลยนะ ไป โอ้โห กูขาดทุน 800 ดอลลาร์ โอ้โห ของกู หายหมดเลย ไอ้ควาย มันติดบั๊กทุกคน จัดร้านไม่ดีร้านติดบั๊กเลย งั้นกูจัดดีๆเลยแล้วกัน กูเพิ่งใช้ดีเสร็จ พวกมึง จำเอาไว้ พวกมึง โอ้ มันทำร้านผมเจ๊งอีกแล้วอย่างน้อยก็มีเงินต่อทุนทุกคน เอาละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เวลากูเจ๊ง กูเจ๊ง